สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะลูกในชั่วโมงภาษาไทยของคุณครูเนาะชั่วโมงภาษาไทยของเราระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะเด็กๆเตรียมหนังสือนะคะหลักและการใช้ภาษาไทยขึ้นมานะลูกนะหลักและการใช้ภาษาไทยเล่มนี้นะคะเปิดเลยในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบนะคะหนึ่งร้อยหกสิบวันนี้จะเป็นการทบทวนนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบหกนะคะในเรื่องของการแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารนะลูกวันนี้เราจบแล้วนะคะวันนี้เราจะจบแล้วนะในเรื่องของการแต่งประโยคนะคะเอาละค่ะเด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาลูกเป็นยังไงบ้างคะนะทุกคนคงสบายดีนะคะลูกนะได้ทำงานที่คุณครูเขาสั่งไว้บ้างไหมคะได้ทำของคุณครูไหมภาษาไทยนะคะและวันนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปเรื่องเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะลูกนะและวันนี้อย่าลืมเนาะมีแบบทดสอบนะคะมีแบบทดสอบทุกวันศุกร์นะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะเป็นงานชิ้นที่สองเป็นแบบทดสอบนะคะของเราในเรื่องคำควบกล้ำนะคะเด็กๆพอจำได้ไหมลูกคำควบกล้ำที่เราเรียนไปแล้วมีกี่ชนิดอ่าเด็กๆไปเปิดดูนะคะในหนังสือทบทวนนะเรื่องที่คุณครูสอนไปแล้วคำควบกล้ำนะคะแบบทดสอบในวันนี้เด็กๆอย่าลืมไปทำนะคะลูกนะอาจจะทำในวันที่ว่างในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้นะคะแล้วคุณครูจะได้เปิดดูนะคะที่เด็กๆทำนะคะจะได้เก็บคะแนนเป็นแบบทดสอบนะคะลูกนะเอออย่าลืมนะคะในเรื่องของอักษรควบนะเด็กๆไปอ่านเพิ่มเติมไปอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะมีแบบฝึกหัดอยู่สิบข้ออย่าลืมนะคะลูกนะเอาล่ะวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องของการแต่งประโยคนะคะอ้าวมาทบทวนกันก่อนลูกนะคำว่าประโยคคืออะไรคะลูกประโยคคืออะไรคะคุณครูบอกแล้วหน่วยที่เล็กที่สุดในภาษาไทยคืออะไรคะลูกคือพยางค์จากพยางค์ก็จะมาเป็นอะไรคะลูกเป็นคำจากคำก็จะมาเป็นประโยคนะคะทีนี้ประโยคเนี่ยมันจะมีรูปแบบของมันนะคะมันจะมีรูปแบบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูอีกครั้งหนึ่งประโยคคือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงแล้วได้ใจความสมบูรณ์ว่าใครหรือสิ่งใดทำกริยาอาการอย่างไรนะคะ อันนี้คือ ความหมายของคำว่าประโยค นะคะ อ้าวเด็กๆมาดูต่อลูกนะคะ การจะแต่งประโยค นะมันต้องมีส่วนประกอบอยู่ดีๆเด็กๆแต่งเลย นะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะมันมีรูปแบบของการแต่ง นะคะคำว่าประโยค นะจะมีส่วนประกอบ ด้วยกันกี่ส่วนคะลูกจำได้ไหมเด็กๆเปิดเลยนะคะในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยหกสิบ นะเปิดดูทบทวนตามไปนะคะ ส่วนประกอบของประโยคประกอบด้วยสองส่วน นะคะเมื่อวานนี้เด็กๆที่ได้เรียนใน Google นะลูกนะอืมคุณครูดีใจแล้วก็ขอบใจเด็กๆทุกคนเนาะที่ทำไมคะสนใจตอบคำถามของครูนะฮะครูประเมินผลได้เลยว่าเด็กๆทำไมคะลูกเรียนแล้วเข้าใจครูก็ดีใจเนาะที่คุณครูสอนแล้วเด็กๆได้ความรู้นะคะเด็กๆหลายคน นะคะตอบโต้ของคุณครูนะได้ดีมากเลยนะคะคุณครูขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะลูกนะไม่เป็นไรบางคนที่ยังไม่มีโอกาสได้เปิดดูนะคะเดี๋ยวนะมีเวลาที่เปิดเรียนแล้วเราก็จะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาล่ะส่วนประกอบของประโยคมันจะประกอบด้วยสองส่วนคือภาคประธาน คำว่าประธานคืออะไรคะลูกคือผู้กระทำ หรือผู้ที่แสดงอาการ กระทำ นะฮะซึ่งเป็นคำนาม คำนามก็คืออะไรลูกคือคำที่ใช้ อะไรคะ ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะ อ่าเช่นอะไรลูกโรงเรียนนักเรียนคุณครู นะคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นคำสรรพนาม สรรพนามนี่คือคำที่ใช้แทน นะคะแทนคำนามก็คืออะไรลูก นะเธอคุณท่านเขามันใช่ไหมคะประธานเนาะส่วนที่สองคืออะไรคะลูก คือภาคแสดงคำว่าแสดงก็คืออะไรลูกกริยา นะคะกริยาแสดงอาการนะคะหรือการกระทำของประธานในประโยค แล้วก็บางประโยคนี้ถ้าเป็นสมบูรณ์ก็ต้องมีอะไรด้วยมีกรรม นะคะคำว่ากรรมคืออะไรคะลูกคือผู้ที่ถูกกระทำนะคะในประโยคที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยประธานกริยาและกรรมนะคะเด็กๆพอจำได้ไหมคะลูก นะพอจำได้ไหมคะ อ่ะมาดูชนิดของประโยคนะคะคำว่าประโยคมันไม่ได้มีอย่างเดียว นะประโยคนี้มีด้วยกันหลายชนิด นะคะเขาบอกประโยคเพื่อการสื่อสารก็คือประโยคที่ทำให้เราทำไมคะลูกเข้าใจ นะคะสื่อสารว่าเขาต้องการอะไรนะคะหรือสิ่งนั้นนะเป็นอย่างไร นะคะหรือความหมายที่เขาพูดออกมามันคืออะไรนะคะ ประโยคมีอยู่ด้วยกันในป สาม เราเรียนกี่ชนิดลูกห้าชนิดนะคะคือประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธประโยคคำถามประโยคขอร้องและวันนี้สุดท้ายเราจะเรียนเรื่องประโยคคำสั่งแล้วก็สรุปเรื่องเลยนะคะอ่า เด็กๆดูนะคะลูก นะประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามประโยคขอร้องและประโยคคำสั่ง อ่าดูชนิดสุดท้ายที่เราเรียนในวันนี้ก็คือประโยคคำสั่งเห็นไหมคะคำว่าประโยคคำสั่งมันบอกอยู่แล้วว่าคำสั่งนะ เออคือประโยคที่สั่งให้ทำหรืออาจจะห้าม ไม่ให้ทำ นะคะ เป็นประโยคที่สั่งให้ทำหรือห้ามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะคะซึ่งจะละประธานของประโยคไว้ แต่จะใช้คำกริยา นะคะคือคำว่าอะไรลูกหรือคำว่าอย่าหรือคำว่าห้ามหรือคำว่าจงขึ้นต้นประโยค นะคะจะเป็นประโยคคำสั่ง นะคะเด็กๆดูนะคะลูกใน ตัวอย่างอันนี้ จงแปรงฟันก่อนนอนเห็นไหมคะ จงแปรงฟันก่อนนอนนี่เป็นคำสั่งแล้วเพราะฉะนั้นเด็กๆได้ยินประโยคนี้แล้วเราต้องทำไมคะลูกทำใช่ไหมคะต้องทำ นะคะจงก็คือบังคับเลย นะจงจงทำอะไรลูก จงแปรงฟัน นะคะจงแปรงฟันเห็นไหมคะ จงเป็น คำสั่ง ในประโยคนะคะ แปรงเป็นอะไรคะลูกเป็นกริยาและฟันเป็นอะไรคะเป็นกรรม เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าทุกประโยคจะต้องมีอะไรลูก มีประธานแต่ในประโยคคำสั่งเราละประธานเอาไว้ นะคะคือจงเนี่ยไม่ได้บอกว่าเด็กหรือผู้ใหญ่แต่เป็นการสั่งให้ทำ นะคะทุกคนต้องทำ นะจงแปรงฟันเห็นไหมคะ จงเป็นประโยคคำสั่งจงเป็นคำสั่งแปรงเป็นกริยาฟันเป็นอะไรคะลูกเป็นกรรม นะคะเป็นกรรม นะจงแปรงฟันก่อนนอนเห็นไหม อ่ะมาดูอีก ห้ามจับสัตว์น้ำ ห้ามจับสัตว์น้ำ เด็กๆเห็นไหมคะ คำว่าห้าม คือไม่ให้ทำ ห้าม ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ หรือใครก็ห้ามทำ ห้ามเป็น คำสั่ง ห้ามทำอะไรลูก จับ จับเป็นอะไรคะ เป็นกริยา อะไรเป็นกรรมในประโยค สัตว์ สัตว์น้ำ อาจจะเป็นอะไรคะ เป็นปลา เป็นเต่า หรือเป็นอะไรที่อยู่ในน้ำ นะ สัตว์น้ำ นะ ห้ามจับทั้งนั้น นะคะ ไม่ว่าใครก็ตาม ห้ามจับสัตว์น้ำ เห็นไหมคะ เป็นคำสั่ง นะ หรือ อย่าเล่นไฟ เป็นไงคะลูก อันตรายนะ อย่าเล่นไฟ เห็นไหมคะ อย่าเป็นอะไรลูก เป็นคำสั่ง นะคะ อย่าเป็นคำสั่ง อะไรเป็นกริยาคะลูก เล่น เล่นเป็นกริยา อะไรเป็นกรรม ไฟ นะคะ อย่าเล่นไฟ นี่เหมือนกัน ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือใครก็ตาม นะ อย่าเล่นไฟ นะคะ ในสองประโยคที่เด็กๆเห็นนี่นะคะ ห้ามจับสัตว์น้ำ อย่าเล่นไฟ นะคะ หรือเมื่อกี้อะไรคะลูก ในประโยคเมื่อกี้ อะไรคะ ประโยคคำสั่ง จงแปรงฟันก่อนนอนใช่ไหมคะ เป็นคำสั่ง เป็นประโยคคำสั่ง ให้ทุกคนเป็นไงคะลูกปฏิบัติ จงแปรงฟันก่อนนอนนะ ห้ามจับสัตว์น้ำนะ อย่าเล่นไฟนะ เป็นคำสั่ง เห็นไหมคะลูก นะ พอจะเข้าใจไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นเราเรียนครบแล้วห้าชนิด นะ ชนิดของประโยค คือประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยค อะไรคะ ประโยคคำถาม ประโยค ขอร้องและประโยคคำสั่ง เห็นไหมคะ เด็กๆพอเข้าใจไหมคะลูก นะ ประโยคบอกเล่าก็คืออะไร คืออะไรคะ คือประโยคที่บอกเราใช่ไหมลูก นะ ประโยคปฏิเสธก็คือคำว่าอะไร มีคำว่าไม่ ไม่ให้ทำ นะคะ น้องไม่ได้เดิน น้อง นะ ไม่ได้ ทำไมคะ เล่น นะ นักเรียนเป็นไงคะ ไม่ได้คุย นะ ประโยคคำถามก็คืออะไรลูก เช่นอะไร เออ ใครทำแจกันแตก ทำไมน้องร้องไห้ นะคะ หรือถ้าเป็นประโยคขอร้องก็เช่นอะไร กรุณา นะ หยิบของให้ เบาๆหน่อย นะคะเห็นไหมคะ ถ้าประโยคขอร้องมันต้องมีคำว่านะ นะ ค่ะ ครับ ใช่ไหมอยู่ท้ายประโยคมันจะทำให้ประโยคเป็นไงคะลูก สุภาพขึ้นไพเราะขึ้นและวันนี้คือประโยคคำสั่ง เด็กๆพอเข้าใจไหมคะลูก อ่ะ อ่ะมาดูวันนี้ นะคะทบทวนไปเรื่องประโยคห้าชนิดแล้วเนาะวันนี้จะมีการบ้านเด็กๆไม่ต้องทำในหนังสือนะคะให้เด็กๆนะเตรียม สมุดรายงานนะคะลูก พอจำได้ไหมเด็กๆที่มาซื้อหนังสือแล้วซื้อหนังสือต้องมีสมุดด้วยใช่ไหมคะลูกให้เด็กๆใช้กระดาษรายงานใช้สมุดรายงานนั้นให้เป็นประโยชน์นะคะเด็กๆอาจจะทำมาหลายวิชาแล้วนะคะวันนี้ของคุณครูนะ ให้ทำในสมุดรายงานเลยเด็กๆไม่ต้องฉีกออกมานะคะลูกไม่ต้องฉีกออกมานะทำในสมุดนะคะเขียนตรงหัวกระดาษอะนะทุกคนต้องรู้จักสมุดรายงานแล้วนะคะลูกเนาะที่เราไปซื้อกันเป็นประจำเลยเอามาทำประกอบการ ทำงานประกอบนะการทำการบ้านใช่ไหมคะ วันนี้การบ้าน ให้เด็กๆแต่งประโยค ห้าชนิดเนี่ย นะฮะห้าข้อ แต่งห้าข้อเท่านั้น นะลงในกระดาษรายงาน นะคะ ลงในกระดาษรายงานนะไม่ต้องฉีกออกมาให้เด็กๆเก็บไว้ในสมุดรายงานเลยเดี๋ยวเปิดเรียนนะคุณครูจะเรียกมาส่งมาตรวจแล้วจะเป็นคะแนนเก็บนะคะบอกนักเรียนเลยนะบอกเด็กๆเลยนะคะว่าคุณครูจะเก็บคะแนนจากที่ให้การบ้านในวันนี้แต่งประโยค เออประโยคอะไรบ้างก็ห้าชนิดที่เราเรียนนั่นแหละ นะประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามประโยคขอร้องประโยคคำสั่ง ห้าชนิดยากไหมคะลูก ชนิดและแค่หนึ่งประโยค อ่าเด็กๆอาจจะเขียนข้อหนึ่งเรียงไปเลยประโยคบอกเล่าเช่นอะไรคะลูก อ้าวเช่น นักเรียน อ่านหนังสือ ได้ไหมคะได้คุณครูสอนหนังสือได้ไหมคะได้นะเอาแค่ประโยคเดียว ข้อหนึ่งอ้าวทีนี้เป็นประโยคปฏิเสธข้อสอง อ่าปฏิเสธเช่นอะไรคะ นะเขาไม่ได้มาโรงเรียน เห็นไหมเขาไม่ได้มาโรงเรียนมีคำว่าอะไรลูกปฏิเสธไม่ก็คือแต่งแค่ประโยคเดียว นะเป็นประโยคที่สองเห็นไหมคะ สองชนิดแล้วนะก็สองข้อต่อไปอีกข้อหนึ่งอ่าข้อสาม ก็เป็นประโยคคำถาม อ่า นะเป็นประโยคคำถาม ทำไมเธอไม่ไปโรงเรียนเห็นไหมคะ นะทำไมเธอไม่ไปโรงเรียนอ่าคุณครูถามหรือคุณแม่หรือเพื่อนอาจจะถามทำไมเธอไม่มาโรงเรียนเป็นคำถามไหมคะเป็นเห็นไหมคะสามข้อแล้วนะอ้าวอีกข้อหนึ่งข้อสี่ประโยคขอร้อง เช่นอะไรคะลูก เช่นอะไรคะขอร้อง เช่น อะไรลูก กรุณา เดินเบาๆเห็นไหมคะขอร้อง แสดงว่าเด็กๆเป็นไงคะวิ่งบนอาคารเรียนเนาะหรือเดินเสียงดังใช่ไหมคะกรุณาเดินเบาๆเห็นไหมคะขอร้องเป็นประโยคที่สี่และสี่ข้อและอีกข้อเดียวเป็นประโยคคำสั่งที่เราเรียนจบไปเมื่อกี้ ใช่ไหมคะลูก อ้าวนี่แหละ เด็กแต่งได้เลยเด็กๆแต่งได้เลย จงทำการบ้าน จงทำการบ้าน เห็นไหมคะ วันนี้ก็คือคุณครูสั่งใช่ไหมคะเออ จงทำการบ้าน เห็นไหมคะแค่นี้ง่ายๆทำได้ไหมลูก นะ เป็นประโยค อะไรคะ ห้าชนิดนะประโยคห้าชนิดบอกเล่าปฏิเสธคำถามขอร้องและคำสั่งทำลงในไหนคะลูกทำลงในสมุดรายงานแล้วทำไมคะฉีกออกมาไหม ไม่ต้องฉีกเอาไว้ในสมุดเลยจะได้ไม่ยับยุยี่และไม่หาย เดี๋ยวพอเราเปิดเรียนเด็กๆเอางานมาส่งคุณครูนะเออเราจะได้มีคะแนนสิบคะแนนนะอันนี้เยอะนะคะลูกสิบคะแนนห้าข้อเนี่ยสิบคะแนนสิบคะแนนข้อละเท่าไหร่ห้าข้อ ข้อละสองคะแนน นะคะเด็กๆทำได้ไหมลูก คงทำได้เนาะแต่งประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถามขอร้องและคำสั่งนะเด็กๆเปิดดูในหนังสือประกอบไปด้วยถ้าอาจจะลืมหรือไม่เข้าใจนะคะแต่งแค่ห้าประโยคในสมุดรายงาน และไม่ต้องฉีกออกมานะเดี๋ยวจะยับยุยี่แล้วอาจจะทำหายได้เอาไว้ในสมุดรายงานเลยค่ะทำแล้วเก็บไว้เดี๋ยวเปิดเธอเปิดขอโทษลูกเปิดเรียนมาแล้วเรามาเจอกัน นะคุณครูจะให้เด็กมาส่งแล้วเก็บคะแนนนะคะวันนี้การบ้านนะคะลูกนะเราเรียนจบไปแล้วนะอย่าลืม นะคะทำวันไหนก็ได้ค่ะลูกและที่สำคัญนะ การบ้านในอะไรคะใน ในอะไรลูก ใน ออนไลน์ใช่ไหมคะ ในที่คุณครูให้ทำแบบทดสอบนะเด็กๆไปเปิดนะคะแล้วทำส่ง นะทำนะลงใน ข้อสอบเลยเนาะแบบทดสอบเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปเช็คนะคะเป็นคะแนนเก็บอีกนะลูกเนาะ เออนะคะสิบข้อในเรื่องของอักษรควบ นะอักษรควบมีกี่ชนิดเด็กๆลองทบทวนดูในแต่ละข้อคุณครูคิดว่าไม่ยากนะคะลูกนะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะเราก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะเด็กๆอย่าลืม จงทำการบ้านนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเอาไว้แค่นี้ลูกสวัสดีค่ะ